ช่วง ห้า วันก่อนจะถึงสงกรานต์นะคะ จะเป็นช่วงที่ดวงดาวไปรวมกันในภพเรือนพันธุของชาวธนูหลายดวงนะคะ มีทั้งดาวคู่ศัตรูนะรวมทั้งดาวคู่ส่งเสริมก็มีนอกจากนี้นะคะ ยังมีจังหวะที่ถูกกระตุ้นด้วยปรากฏการณ์พิเศษก็คือสุริยุปราคาในวันที่ แปด เมษายนนะคะ มีสิ่งใดบ้างนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะรับฟังไว้เพื่อเตือนใจระแวดระวังในช่วงดังกล่าวนะคะ สำหรับชาวธนูนะคะจะมีดวงดาวในช่วงดังกล่าวไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนพันธุหลายดวงนะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวบ้านช่องบ้านเรือนนะรวมทั้งส่วนหนึ่งก็คือเป็นดาวประจำตัวของชาวธนูด้วยนะคะเมื่อมีดาวคู่ศัตรูไปประจำอยู่ในช่วงนี้ก็คือดาวพุธกับดาวราหูนะคะเป็นจังหวะที่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ง่ายนะอาจจะเป็นจังหวะเล็กๆน้อยๆในเชิงการพูดการสื่อสารกับคู่ครองนะคะเป็นช่วงที่ใจเย็นๆกับเรื่องรอบๆตัวนะเนื่องจากมีแนวโน้มว่ากระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะคะนอกจากนี้นะคะใครที่ไม่มีคู่นะก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการมีปัญหาขัดแย้งในเชิงลูกค้านะหรือว่าเรื่องของคู่สัญญาคู่กรณีต่างๆได้เป็นจังหวะที่มักจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆมาทำให้ชาวธนูต้องอึดอัดเดือดร้อนรำคาญใจได้นะคะสำหรับชาวธนูในช่วงนี้นะคะถือว่าลาภผลมีความเป็นมหาอุดนะก็อาจจะมีจังหวะหาเงินได้นะคะมีช่องทางรับผลนะรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของลาภลอยต่างๆได้แต่ในขณะเดียวกันเงินทองช่วงนี้ก็ใช้จ่ายออกไปรั่วไหลเกี่ยวข้องกับเรื่องภาระเลี้ยงดูนะคะเรื่องบุตรบริวารรวมทั้งอาจหมายถึงเรื่องการลงทุนซึ่งในจังหวะสัปดาห์ก่อนสงกรานต์นะคะก็จะเป็นช่วงที่ดาวไปกระตุ้น ดาวคู่ศัตรูในช่วงนี้ด้วยนะดังนั้นเรื่องการเงินการลงทุนช่วงนี้นะคะก็อาจจะต้องรอบคอบระมัดระวังเป็นพิเศษนะเรียกว่าโชคดวงยังมีแต่ถือว่าบางช่วงอาจจะต้องระมัดระวังความผิดพลาดในการลงทุนนะเรื่องข่าวสารข่าวลือข่าวหลอกต่างๆก็เกิดขึ้นได้นะคะใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะคะหรือว่าบุพการีคนสูงอายุนะเป็นช่วงที่ ดูแลเอาใจใส่เรื่องสุขภาพให้มากขึ้นนะเป็นช่วงสัปดาห์ที่ดวงดาวเนี่ยไปส่งผลให้ชาวธนูจะมีภาระรับผิดชอบในเชิงบ้านช่องบ้านเรือนมากขึ้นนะคะเรียกว่าใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะแต่ก็คือระแวดระวังเพิ่มขึ้นเนื่องจากดาวคู่ศัตรูในภพเรือนพันธุนะคะบางทีก็จะก่อเกิดเรื่องปัญหาที่คาดไม่ถึงบางทีมาจากเรื่องเด็กๆหลงหูหลงตาบ้างนะคะหรือว่าดูแลไม่ทั่วถึงลักษณะนี้รวมไปถึงนะคะยังหมายความเรื่องของ สัตว์เลี้ยงนะเรื่องของอะไรที่เรารักเราชอบช่วงนี้ระมัดระวังข้าวของรักของหวงสูญหายหรือแตกหักนะคะมีการใช้เงินใช้ทองเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ได้บางทีก็ไม่ได้วางแผนไว้นะเช่นข้าวของหมดอายุเสียหายตกแต่งต่อเติมหรือมีรายจ่ายกับการบำรุงรักษาซ่อมแซมรถยนต์ยานพาหนะต่างๆได้นะคะสำหรับชาวธนูช่วงนี้นะคะมีดาวคู่ศัตรูนะคะในภพเรือนของเพื่อนสนิทมิตรสหายคนใกล้ตัวนะก็มีเหตุเป็นไปได้บางทีก็มีคนชอบมาพูดคุยเรื่องหยิบยืมเงินทองนะคะมีคนหวังผลประโยชน์หวังเงินทองจากเรานะบางครั้งก็คือเป็นไปในเชิงเอารัดเอาเปรียบได้นะโดยช่วงนี้นะคะดาวพุธมีการโคจรผิดปกติก็ส่งผลให้เรื่อง การนัดหมายการรับปากรับคำต่างๆมันจะดูไม่ค่อยมีน้ำหนักดังนั้นช่วงนี้นะคะมักมีปัญหานะคนรับปากรับคำนัดหมายเก็บเงินเก็บตังค์ต่างๆบางทีมันเลทเลื่อนได้นะคะสำหรับชาวธนูช่วงนี้นะคะมีดาวไปรวมตัวกันอยู่หลายดวงซึ่งมันส่งผลกับตัวตนของชาวธนูนะเนื่องจากดาวเจ้าเรือนพันธุกับตนุของชาวธนูเป็นดาวเดียวกันนะคะ เป็นจังหวะที่อาจจะมีความคิดสับสนวกวนนะหรือมีลักษณะบางทีก็อารมณ์ร้อนฉุนเฉียวได้ง่ายนะคะเรียกว่าการตัดสินใจอะไรในเชิงสำคัญสำคัญหรือต้องใช้เงินใหญ่เงินเยอะช่วงนี้อาจจะมีลักษณะ คิดอ่านได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะเนื่องจากมันมีดาวไปรบกวนหลายดวงนะคะรวมทั้งบางทีก็ส่งผลให้ใจร้อนวู่วามพูดจาบางทีไม่ได้คิดนะคะหรือว่าทำอะไรบางทีคิดไม่รอบคอบนะส่งผลเสียหายหรือว่าไม่สมบูรณ์แบบในภายหลังได้นะดังนั้นช่วงนี้นะคะจะคิดอ่านอะไรสำคัญถือว่ายืดเวลาคิดให้นานกว่านี้อีกสักหน่อยก็ได้เนื่องจากเป็นสัปดาห์ที่ดวงดาวก็รบกวนชาวธนูหลายดวงนะคะ สำหรับคำทำนายนี้นะคะอยู่ในช่วงก่อนสงกรานต์ระยะเวลาหนึ่งเนื่องจากมันเป็นอิทธิพลของปรากฏการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นนะคะโดยวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายออกหนึ่งดวงนะคะได้กำลังเป็นมหาอุด เป็นคู่มิตรกับตัวตนของชาวธนูนะคะดังนั้นเป็นช่วงสัปดาห์นะที่ถ้าหากคิดอ่านยังไม่ออกหรือว่ายังดูไม่ชัดเจนในทางเลือกหลายๆอย่างก็ถือว่าชะลอตัวไว้ก่อนนะหลังสงกรานต์ดวงดีขึ้นนะคะ ชาวธนูช่วงนี้ถือว่านะคะมีจังหวะลาภลอยนะเงินฟลุกๆเกิดขึ้นได้นะคะแต่อย่างไรก็ดีเรื่องงานบางทีมันอยู่ในสภาวะที่ผันผวนอยู่นะนอกจากนี้บางครั้งงานมีลักษณะหยุดชะงักหรือบางคนล่าช้าในเชิงความเจริญก้าวหน้าได้เนื่องจากเป็นสัปดาห์ที่ดาวพุธก็โคจรถอยหลังด้วยนะคะสำหรับชาวธนูนะคะที่มีแผนในเชิงการเดินทางช่วงรอยต่อเทศกาลนี้นะคะระมัดระวังเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะรวมทั้งอย่าลืมเผื่อเวลาในเรื่องของการเดินทางด้วยเนื่องจากดาวพุธเขาก็มีปัญหาในช่วงเทศกาลพอดีสำหรับแนวโน้มทางดวงดาวต่างๆเหล่านี้นะคะก็อาจจะเกิดขึ้นมากบ้างน้อยบ้างสำหรับแต่ละท่านก็คงแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตานะคะให้เป็นข้อมูลไว้เพื่อเตือนใจนะระมัดระวังในจังหวะที่ดวงดาวผันผวนนะรวมทั้งมีดาวมากระตุ้นในช่วงสัปดาห์ก่อนสงกรานต์นะคะขออวยพรให้ชาวธนูบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแคล้วคลาดจากเรื่องพยานอันตรายต่างๆรวมทั้งมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ สำหรับชาวมิถุนนะคะดวงดาวช่วงนี้นะคะก่อนสงกรานต์นะดาวไปรวมตัวไปอัดแน่นกันอยู่ในภพเรือนกัมมะของชาวมิถุนนะคะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะรวมทั้งเรื่องงานการต่างๆที่ชาวมิถุนไปเกี่ยวข้องนะคะเมื่อมีดาวไปสัมพันธ์กันนะถ้าในเชิงส่งเสริมก็มีด้วยนะในขณะเดียวกันดาวคู่ศัตรูในภพเรือนนี้ก็มีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับดาวพุธนะคะเป็นดาวประจำตัวของชาวมิถุนนะคะตอนนี้ประกบคู่กับราหูคู่ศัตรูอยู่นะคะดังนั้นในเชิงการงานนะมันอาจจะเป็นปัญหาในเชิงการจัดการจัดแจงประสานงานนะเรียกว่าอาจจะเป็นสัปดาห์ที่เรื่องการนัดหมายมันก็แปรปรวนคลาดเคลื่อนได้ง่ายนะคะการนัดหมายในเชิงการงานการค้าเรื่องเก็บเงินเก็บทองบางทีมีลักษณะเลทเลื่อนล่าช้ารอคอยปะปนอยู่ในช่วงนี้นะคะหรือการทำงานหากต้องประสานงานเป็นกลุ่มเป็นทีมติดต่อพูดคุยบางทีมีลักษณะคลุกคลักนะคะทำไปแก้ไขปัญหาไปนะหรือมักมีปัญหาในเชิงเรื่อง การสื่อสารที่ไม่ค่อยราบรื่นนะคะดวงดาวในช่วงนี้นะคะที่เป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนการงานของชาวมิถุนก็คือดาวศุกร์นะคะช่วงนี้งานที่ไม่ได้คาดคิดบางทีมีเข้ามานะเช่นงานด่วนงานที่ให้เวลาเตรียมตัวน้อยนะเรียกว่าอะไรที่ ไม่ค่อยมีเวลาวางแผนเนี่ยมักจะมีเข้ามานะคะนอกจากนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารนะหรือคนที่เราทำงานด้วยเนี่ยมีลักษณะจะต้องแก้ไขปัญหาในเชิงบุคลากรนะเรื่องคนบ้างเรื่องของการใช้เงินไปกับภาระเลี้ยงดูต่างๆนะซึ่งความเป็นมหาอุดก็คือช่วงนี้มันจะใช้เงินรั่วไหลไปกับสิ่งเหล่านี้มากนะคะนอกจากนี้บางทีก็เป็นเรื่องลงทุนด้วยนะเนื่องจากดาวศุกร์นะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็คือการเงินเนี่ย เรียกว่าทำไปหมุนไปโดยช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสโคจรอย่างรวดเร็วในภพลาภะนะจึงถือว่าการเงินนะคะหมุนได้นะแล้วก็มีจังหวะคล่องตัวนะแต่เงินมักจะอยู่ไม่นิ่งเนื่องจากภาระรั่วไหลของชาวมิถุนจะมีเยอะในช่วงสัปดาห์ก่อนสงกรานต์ด้วยนะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะถือว่าในจังหวะที่มีสุริยุปราคานะคะก็อาจจะส่งผลนะในเชิงเรื่องของความผิดพลาดทางการงานนะอาจมีลักษณะหลงลืมนะคะเรื่องของการผิดพลาดทั้งในเชิงเรื่องเอกสารตัวเลขนี้เกิดขึ้นได้ง่ายนะคะรวมทั้งอะไรที่เป็นไปในเชิงไปเกี่ยวข้องกับกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบบางทีไม่ตั้งใจก็ไปผิดกฎต่างๆได้ดังนั้นช่วงนี้นะคะถือว่าคิดอ่านทำอะไรช้าหน่อยแต่ถือว่าให้รอบคอบจะดีกว่านะคะชาวมิถุนช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับในเชิงครอบครัวพี่น้องมากขึ้นก็ได้นะเนื่องจากเป็นลักษณะรายจ่ายทางสังคมได้นะบางคนก็มีงานช่วยงานต่างตอบแทนนะคะหรือว่างานที่กำไรน้อยนะเข้ามาในช่วงนี้ส่งผลให้บางทีก็จำใจต้องทำหรือจำเป็นต้องทำเพื่อหน้าตาต่างๆนะรวมทั้งบางครั้งหมายถึงการไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องในเชิงให้ความช่วยเหลือนะคะดังนั้นชาวมิถุนช่วงนี้มันจะมีภาระรายจ่ายหลายด้านหลายทางเข้ามาได้นะคะสำหรับชาวมิถุนนะคะยังคงมีดาวคู่ศัตรูอีกหนึ่งคู่อยู่ในภพเรือนสุภะนะคะเป็นภพเรือนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องความก้าวหน้าการลงทุนช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องของงานการต่างๆอาจจะอยู่ในสภาวะที่ยังไม่แน่ชัดนะบางอย่างก็ดูไม่คืบหน้านะคะบางอย่างก็ดูเชื่องช้าหรือสิ่งที่รอคอยช่วงนี้ก็มีปะปนอยู่ด้วยเนื่องจากดาวคู่ศัตรูก็มีอยู่หลายคู่นะคะมิถุนนะคะสิบสามเมษายนดาวขยับย้ายออกนะคะก็คือดาวอาทิตย์นะเรียกว่าบรรเทาในเชิงคู่ศัตรูออกไปได้นะคะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพลาภผลมีกำลังสูงสุดในรอบปีคือเป็นมหาอุดนะคะดังนั้นชาวมิถุนก็จะเริ่มมีโชคลาภดีขึ้นในเชิงเรื่องเพื่อนแวดวงสังคมนะหรือแม้แต่พี่น้องที่เราเคยเกื้อหนุนนะคะก็จะย้อนกลับมาให้คุณประโยชน์ให้โชคกับชาวมิถุนได้โดยดาวอาทิตย์นะคะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะนะก็มีเกณฑ์โชคดีเกี่ยวกับเรื่องงานการนะในช่วงหลัง สิบสาม เมษายนไปนะคะรวมทั้งบางครั้งก็ได้ความเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยดังนั้นในช่วงก่อนสงกรานต์นะก็เป็นช่วงจังหวะที่ ใช้เรื่องความรอบคอบนะรวมทั้งบริหารทางการเงินให้ดีนะคะเนื่องจากเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะดวงชะตาก็จะพลิกเปลี่ยนไปอีกแบบนึงนะคะในสัปดาห์ที่เกิดสุริยุปราคานะคะชาวมิถุนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนะคะใครทำงานใกล้ของมีคมของร้อนนะช่วงนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะเรียกว่าบางทีมันก็จะเกิดเรื่องของปัญหาสุขภาพอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้นะคะใครมีแพลนในเรื่องการเดินทางนะในช่วงรอยต่อเทศกาลนี้นะคะขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความระมัดระวังนะคะรวมทั้งเผื่อเวลาด้วยเนื่องจากชาวมิถุนก็อาจจะก่อเกิดอุปสรรคได้บ้างนะในเชิงการเดินทางบางทีเกี่ยวเนื่องมาจากเรื่องของคนอื่นก็ส่งผลให้เราพบกับความเล็ดเลื่อนล่าช้าได้นะคะโดยข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะก็เป็นแนวโน้มนะซึ่งบางคนกระทบมากกระทบน้อยนะในเชิงเรื่องชีวิตประจำวันการงานภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะรับฟังไว้เพื่อเตือนสติเตือนใจนะในช่วงที่ดวงดาวไปรวมกันอยู่ในภพเรือนการงานหลายๆดวงสำหรับชาวมิถุนนะคะก็ขออวยพรให้ช่วงนี้นะคะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ